สวัสดีครับ พบกับผมแล้วนะครับในช่องเทพฟิล์ม channel เอ๊ะ ไม่ต้องแปลกใจนะครับ วันนี้ผมใส่เสื้อม่อห้อม หรือว่าเสื้อพื้นเมืองของภาคเหนือนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมจะพาไปไหว้ 5 สถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน หรือลำพูนบ้านเฮานะครับ ไปติดตามกันเลยเนาะ Let's go เอาละครับ แล้วก็สถานที่แรกที่ผมจะพาไปนะครับ ก็คือวัดดอยติ หรือรูปปั้นอนุสรณ์ครูบาศรีวิชัยนะครับ
แล้วครับสำหรับวัดดอยตินะครับ ก็มีจุดชมวิวให้เห็นหมู่บ้านหนองวัว สำหรับสายถ่ายรูปสายเช็คอินนะครับ สวยงามที่จะมาถ่ายรูปครับผม อนุสรณ์รูปปั้นครูบาศรีวิชัยนะครับ สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2551 ถึงปีพ.ศ. 2554 มีความสูงทั้งหมด 21 เมตร ความกว้างทั้งหมด 15 เมตรนะครับ
เอาละครับ แล้วอีกหนึ่งสถานที่สำคัญนะครับ ที่ผมจะพาไปดูนะครับ ก็คือ วัดสันปะยางหลวงด้านหลังเราเองนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย
ในวัดสันปะยางหลวงนี่นะครับ ยังมีวิทยากรคอยแนะนำให้ความรู้ภายในวัดด้วยนะครับ อารยธรรมที่ใช้สร้าง ที่ใช้ออกแบบ ผมชอบมากๆเลยนะครับ ส่วนตัวของผม เพิ่งแนะนำให้เพื่อนๆมาถ่ายรูปกันนะครับ สวยมากๆเลย เพื่อนๆรู้กันไหมครับว่าวัดสันปะยางหลวงของเราเนี่ย ติดอันดับวิหารที่สวยที่สุด1 ใน 10 ของประเทศไทยอีกด้วยนะครับ โดยเฉพาะพระวิหารพระเขียวโขงสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2536 โดยใช้วัสดุเสาไม้ตะเคียนทองไม้แดงจากประเทศลาว พม่าและไทย ออกแบบโดยพระครูบาอินทร์นะครับ
Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you.
เอาละครับ และสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่อไปของอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนก็คือ กู่ช้าง หรือกู่ช้างกู่ม้าของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งเป็น ช้างม้าคู่กายคู่บารมีของพระนางเจ้าจามเทวีของเมืองลำพูนนะครับ ประวัติลึกๆผมทิ้งไว้ใต้ลิงก์เนอร์
ก็เอาละครับ หลังจากที่เมื่อกี้นะครับ ผมพาไปเยี่ยมชมโบราณสถานกู่ช้างหรือกู่ช้างกู่ม้าครับ ตอนนี้เราก็จะมาต่อกันที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แน่นอนแล้วครับ คือ อนุสาวรีย์พระนางจามเทวีนะครับ ไปดูกันเลย
สำหรับประวัติของพระนางจามเทวี หรือคนลำพูนเรียกว่าเจ้าแม่จามเทวี ปฐมกษัตริย์ของนครหริภุญชัย คือกษัตริย์หญิงของนครหริภุญชัยที่ปกครอง จังหวัดลำพูนหรือเมืองหริภุญชัยมายาวนานแสนนานนะครับ โดยมีช้างม้าคู่กายคู่บารมี ช้างมีชื่อว่าปู่กำงาเขียวนะครับ ซึ่งเป็นช้างที่มีอานุภาพอิทธิฤทธิ์ทรงเดชมาก ในยุคกาลเวลาสมัยนั้นนะครับ
แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถานที่ 5 สถานที่สุดท้ายนั่นก็คือ วัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับ หรือวัดประจำจังหวัดลำพูนนั่นเองครับ
วัดพระธาตุหริภุญชัยจังหวัดลำพูนนั้น ถือเป็นวัดประจำปีราศีเกิดปีละกาหรือปีไก่นั่นเอง และรู้หรือไม่ว่าครับว่าวัดพระธาตุหริภุญชัยจังหวัดลำพูนนั้นคือ1ใน8จอมเจดีย์ของประเทศไทยนะครับ และยังเป็นหนึ่งในสัตตมหาสถานที่พระมหากษัตริย์เมื่อแรก เสวยราชจะต้องแต่งเครื่องสักการะบูชาถวายตามโบราณราชประเพณีนะครับ เมืองหริภุญชัยหรือเมืองลำพูนนั้น มีอายุมาแล้ว 1,400 ปี แต่เฉพาะตัวของเจดีย์วัดพระธาตุหริภุญชัยนั้นมีอายุมาร่วม 900 ปี ถึงปัจจุบันนะครับ
เทพฟิล์ม channel ครับ พาชม 5 สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ
เอาละครับเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้หากเพื่อนๆชอบให้กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ